สวัสดีครับวันนี้เรามาเดินบนถนนเส้นทาง344นะครับผมใช่ไหม เรามาดูบรรยากาศกับ วันนี้นะครับ ถนน
แค่5 โมงนะ
ค่อนข้างจะโล่งแต่ว่าฝนมาแล้วครับพายุมาแล้ว ดูครับดู
แรงมากเลยอ่ะ เฮ้ย
ต้องลดความเร็วเฮ้ยไม่ได้แล้วเนี่ย
ปิดเน็ตดิปิดเน็ตดิเพชร ว่าแล้วทำไมเขาถึงสีฟ้า
โอ้โหตอนนี้ถนนค่อนข้างจะ มองไม่เห็นทางเลยครับ ค่อนข้างจะอันตรายครับใช้รถใช้ถนนเส้นนี้ก็โปรดใช้ความระมัดระวังกันหน่อยนะครับผม ถนนช่วงนี้ฝนตกใหม่ๆก็จะลื่นนะครับ ลดความเร็วนะครับผมอย่าใช้ความเร็วสูงมาก ดูครับ เราก็วิ่งอยู่ประมาณ120ใช่ไหม
ไม่ถึง
<laughs> วิ่งอยู่ประมาณ40 50ครับ70ดูครับ บริเวณ ช่วงนี้ช่วงประมาณ5 โมงเนาะ
ใช่
ครับผม
เฮ้ยปิดเน็ตไปยัง
ปิดแล้ว
ของหนูอ่ะ
ตรงไหนล่ะ
ฟ้าแรงเหมือนกัน
เครื่องไปเลย ครับผม เรามาชมกันต่อครับ ฝนตกอยู่แค่ตรงนั้นแหละ
แรงแค่ตรงนั้นอ่ะโอ้แต่แรงมากเลยนะ
ครับ ตรงเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็ น่าจะตามหลังเรามาแหละตอนนี้เพราะว่าเราวิ่งเร็วกว่าฝนตอนนี้น่าจะใช่นะ
นู่นข้างหน้าอีกดอกนึงน่ะ
ครับ เรามุ่งหน้าสู่บ้านบึงชลบุรีครับผมเราฝนมาจากทางระยองครับมาจากทางระยองทางจันทร์นะฮะ ครับผมใครใช้รถใช้ถนนก็โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ
ชลบุรี ใครมุ่งหน้าไปชลบุรีอ่ะ
ใครมุ่งหน้าไปชลบุรีหรือว่ามุ่งหน้าไปทางระยองก็ safe นิดนึงนะครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับผม เราจะไลฟ์สดก็ไลฟ์ไม่ได้เพราะว่าฟ้าแรง ด้วยหนึ่งแหละครับผม ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ตลาดป่ายุบในนะฮะ
ดีนะมาซื้อกับข้าวไว้แล้ว
ค่อนข้างเจริญนะครับที่นี่
ยัง
นี่ครับ
มากนำมาโหลดเลย
โอ้โห ฝนตกมืดตึ๊บเลยไม่เห็นทางเลยนะครับผมช่วงนี้ เรามาดูกันว่า ฝนจะตกแรงแค่ไหนนะครับผม
ไฟติดแล้วอ่ะมืดไม่มืดอ่ะ
มืดแล้วฟ้าก็แรงนะ
ยังไม่ได้หุงข้าวเลยเนี่ยไฟดับกลัวไฟดับนี่แหละ ไม่เป็นไรเว้ย ไฟดับก็ไม่กลัวหรอกค่อยมีวิธี
เรามาดูบรรยากาศ ที่ป่ายุบในนะครับฝนตกครับ
วันนี้คนกรีดยางนอนจ้ะนอนอย่างเดียว
ครับคนไหนกรีดยางก็ยินดีด้วยนะครับผมวันนี้ได้พักผ่อนเนาะ
เมื่อวานก็นอนวันนี้ก็นอนนะจ๊ะ
คนกรีดยางบอกมึงยินดีก็กูแต่กูไม่ได้ตังค์อะไร
วันไหนยังไม่ทันเปิดหน้าก็โอเคไป วันไหนเปิดหน้าแล้วก็ซวยไป
ครับผมคลิปที่2ต่อจากเมื่อตะกี้นี้ที่เราตัดไปนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ฝนมันเริ่มเบาเราก็เลยลงแล้วตอนนี้มาใหม่อีกครับ โอ้โห ผลผลิตดีนะครับฝนตกแบบนี้
ใช้รถใช้ถนนฝนฟ้าใหม่ก็ระมัดระวังกิ่งไม้หักร่วงใส่รถนะจ๊ะ
แต่
ผ่านเส้นทางที่มีต้นไม้เยอะๆก็ระวังหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ต้นไม้จะรับน้ำไว้เยอะ กิ่งมันก็
ห่างหาย
อุ้มน้ำอ่ะ
จากการทำคลิปไปนานก็พูดไม่ค่อยเป็นติดติดขัดขัดตรงไหนก็ ขออภัยด้วยนะครับผม คลิปนี้จะลงวันนี้แหละจะลงเย็นนี้แหละกลับไปถึงบ้านแล้วก็ เราจะลงแบบเรียวๆเลยแบบไม่ได้ตัดต่อเลยครับผมทำคลิปแบบเรียวๆเขาบอกว่า คนชอบดูแบบเรียวๆแล้วทุกวันนี้ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะ
เรียวๆ ไม้เรียวอ่ะ
real time ไง real time
อ๋อเหรอนึกว่าไม้เรียว
ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะเราตัดต่อไม่เป็น <laughs> โอ้โหอันนี้เรามารีวิวถนน หลังตลาดป่ายุบเนาะอันนี้เส้นในนะครับผม เส้นหลักเป็นถนนเลนสี่เลนเนาะอันนี้เส้นในครับเส้นใน บริเวณหมู่6หมู่2นะครับผม เนี่ยนะครับ รายงานกันแบบสดๆครับผม บรรยากาศช่วงนี้ก็ ฝนฟ้า แปรปรวนนะครับพี่โรด ไม่มีหลักไปเลย โอ้ทางนู้นโล่ง แต่ มองของจริงอะมันมืดเนอะแต่มองในกล้องทำไมมันชัดวะ เนี่ยภาพอะเนี่ยดูดิ
ไม่รู้ อืม
คนละเรื่องเลยนะ
อืม
พอเราใช้โหมดการสั่นมันจะให้เข้าบังคับให้ใช้เลนส์วายโดยเฉพาะเลย กล้องแล้วภาพมันจะ คมขึ้นนะงงเหมือนกันนะ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้เพราะว่าใกล้จะถึงบ้านแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านกันแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับ เนี่ยครับเส้นทาง ใครอยากจะมาเที่ยวหาก็มาได้นะครับ แต่ต้องโทรนัดก่อนนะ เดี๋ยวไม่เจอกัน ทำอย่างนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามเพจเราด้วยนะเลาะไปเรื่อยช่อง YouTube ด้วยนะครับผม